ทัชใจคนฟัง เบลล่า ราณีเล่าย้อนเส้นทางในวงการกว่าจะมีวันนี้ โดนกลั่นแกล้งมาเท่าไหร่ก็ไม่หวั่นสู้ให้สุดกำลัง ถึงได้เป็นเบลล่าในวันนี้ เรียกได้ว่าทัชใจคนฟังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวเบลล่า ราณีแคมเปนที่ได้กล่าวระหว่างขึ้นรับรางวัลเกียรติยศ สาขาละคร นักแสดงทรงคุณค่าตลอดกาลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 ซึ่งได้รับความสนใจในโลกโซเชียลว่าทั้งพูดดี และสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนได้เป็นอย่างดี โดยเบลล่า ราณีได้เล่าถึงชีวิตในวงการของเธอไม่ได้สวยหรูหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบ โดยเจ้าตัวได้บอกว่าถ้าเปรียบเป็นม้าแข่ง เบลไม่ใช่ตัวเต็งเลย ต้องลุ้นทุกสนามว่าจะได้ลงแข่งหรือเปล่า สนามนี้เราจะได้แสดงให้คนเห็นไหม มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้น เบลไม่ใช่เบลที่มีชื่อเสียง หรือเป็นที่รักอย่างที่ทุกคนเห็นกันทุกวันนี้ ตอนแรกที่เบลเข้าช่องมา เบลเป็นเด็กฝึก นั่งรถตู้จากธรรมศาสตร์รังสิตเข้ามาที่ช่อง 3 พระราม 4 เป็นเวลาหลายวันต่อสัปดาห์ เพื่อที่จะเรียนรู้และรอโอกาส จนกระทั่งได้ละครเรื่องแรก อาชีพของเบลไม่ได้แตกต่างจากอาชีพของทุกคนเลย มันไม่ได้มีแต่ความสวยงาม มันมีทั้งความผิดหวัง ความพยายาม มีการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีคำดูถูก มีคำวิจารณ์ มีการอดทนรอ ซึ่งตั้งแต่วันแรกที่เบลได้เป็นเด็กฝึกช่อง 3 จนบุพเพสันนิวาสออนแอร์ เบลใช้เวลา 8 ปี ตั้งแต่วันแรกที่มาเป็นอาชีพนักแสดง เบลใช้เวลาจนถึงวันนี้ที่มาเป็นเบลล่าคนนี้ทั้งหมด 14 ปี เบลก็ไม่ต่างจากทุกคน คนเราไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรก บางทีมันอาจจะสำเร็จที่ความพยายามครั้งที่ 100 ด้วยซ้ำ บางครั้งความพยายามก็ไม่พอ ก็ต้องมีโชคด้วย แต่เบลเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจ ถ้าเรามุ่งมั่น และเราพร้อมอยู่เสมอ จุดเปลี่ยนที่จะเข้ามาในชีวิตเรา เราพร้อมจะคว้ามันทันที อย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าเอาคำดูถูก หรือการกลั่นแกล้ง มาบั่นทอนจิตใจเรา จงใช้พลังนั้นในการขับเคลื่อนตัวคุณ ถ้าวันไหนที่เราได้ลงสนาม จงวิ่งให้สุดกำลัง ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร แค่เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น ความตั้งใจนั้นจะส่องแสงออกมา แล้วมันจะเป็นวันของคุณ สำหรับประวัติของเบลล่า ราณีแคมเปน เธอนั้นเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2532 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชน ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แถมยังคว้าปริญญาโทจากสถาบันเดิม มาด้วยเกรดเฉลี่ยสูงถึง 3.50 อีกด้วย เบลล่า ราณีก็จัดว่าเป็นนักกิจกรรมตัวยงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ โดยสมัยที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย เธอนั้นเป็นทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เธอนั้นเคยเป็นดรัมเมเยอร์ในงานฟุตบอลของประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ครั้งที่ 16 เรียกได้ว่าทั้งสวยและเก่งจริงๆกว่าจะมีวันนี้เธอนั้นเคยผ่านการทำงานพาร์ทไทม์มาก่อน สมัยที่สาวเบลล่ายังเป็นนักเรียนชั้นม.4 เคยต้องทำงานพิเศษเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านไอศกรีมในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมาก่อน เหตุผลเพราะว่าเธอนั้นต้องการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ เพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจทางบ้านไม่ค่อยดี จากแม่คนที่เป็นแม่บ้านก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก ส่วนธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาของคุณพ่อก็ซบเซา จากที่เคยมีทุกอย่าง ชีวิตก็เริ่มลำบาก ซึ่งการตัดสินใจทำงานพาร์ทไทม์ของเธอในครั้งนั้นทำให้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินมากๆ เบลล่าราณีเริ่มก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง จากการแคสติ้งงานต่างๆ จนผลงานเข้าตาช่อง 3 และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด แต่กว่าจะมาเป็นนางเอกสุดฮอตแบบนี้ เบลล่านั้นเคยเล่นเป็นนางร้ายมาก่อน จากผลงานละครเรื่องแรก คือเรื่องรอยมารในบทบาทของเมทาวี ที่เล่นได้สมบทบาท จนคนดูหมั่นไส้ไม่น้อย หลังจากได้ชิมลางเล่นบทร้ายมาแล้วในเรื่องแรก เบลล่าราณีก็ได้มีโอกาสได้รับบทนางเอกครั้งแรก ประกบคู่กับบอยปกรณ์ในละครเรื่องพรพรหมอลเวง โดยได้รับบทเป็นตันหยง หญิงสาวที่ต้องมาสลับร่างสลับวิญญาณกับน้องเมย์ซึ่งจากละครเรื่องนี้ทำให้เธอได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แถมยังเป็นการแจ้งเกิดให้น้องอันดาอีกด้วย และละครที่สร้างชื่อเสียงให้เบลล่าราณีได้ก้าวขึ้นแท่นเป็นนักแสดงดาวรุ่งพุ่งแรง คงไม่มีใครไม่นึกถึงบทของกลองแก้ว ในละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ที่ได้ประกบคู่กับเจมส์จิรายุ ซึ่งทั้งคู่แสดงได้อินถึงบทบาท จนทำเอาคนดูฟินจิกหมอน จนสาวๆทั่วประเทศอยากจะสมัครเป็นสะใภ้แห่งวังจุฑาเทพกันเลยทีเดียว ซึ่งละครเรื่องนี้ทำให้เบลล่าได้รับรางวัลดาราเดลี่เดอะเกรทอวอร์ดในสาขาดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปี 2013 อีกด้วยนอกจากบทบาทของแม่หญิงการะเกดที่จะโด่งดังจนสร้างกระแสอเจ้าฟีเวอร์มาแล้ว เบลล่าราณีรับบทนำเต็มตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ เรื่องอีเรียมซิงประกบกับนักแสดงตลกแถวหน้าของเมืองไทย ก็ได้รับกระแสดีเกินคาด สามารถกวาดรายได้ทะลุ 100 ล้านบาทไปเรียบร้อย ภายในเวลาเพียงแค่1สัปดาห์ ซึ่งหลายเสียงต่างบอกว่าสนุก และชื่นชอบทั้งทีมงานและนักแสดง โดยเฉพาะสาวเบลล่าที่ทุ่มสุดตัวกับทุกฉากทุกตอน เช่นเดียวกับภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ที่เข้าฉายยาวนานถึง 77 วัน โกยรายได้กว่า 392 ล้านบาท ครองสถิติเป็นหนังค่าย GDH ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลเรื่องใหม่ สมกับเป็นนางเอกมือหนึ่งของวงการจริงๆ และหากพูดถึงความสามารถของด้านการแสดงของเบลล่าราณี ต้องบอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเธอนั้นไม่ธรรมดา การันตีได้จากผลรางวัลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากคมชัดลึกอวอร์ดที่เธอได้รับถึง 3 ปีซ้อนติดต่อกัน รวมไปถึงรางวัลดาวเมขลา สาขานักแสดงนำหญิงดีเด่น แถมในปี 2561 สาวเบลล่าก็ได้คว้าไปอีก 2 รางวัล ได้แก่รางวัลนางเอกเจ้าเสน่ห์จากสยามบันเทิงสตาร์ไลท์อวอร์ด 2017 และรางวัลฮาวอวอร์ด 2017 ในสาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องเพิงบุญ มาถึงปี 2562 เธอก็ยังกวาดรางวัลจากบทบาทแม่หญิงการะเกดไปอีกมากมาย อาทิ รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 33 สาขาดารานำหญิงดีเด่น นักแสดงรายการโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ประเภทนักแสดงนำหญิง จากราชบัณฑิตยสภาสรรเสริญ ใน Entertain Award 2019 สาขานักแสดงนำหญิงแห่งปี รางวัลนาคราชครั้งที่ 10 สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และในปี 2564 ก็ได้คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ของสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่ 11 จากบทบาทนางเอกจอเงินครั้งแรกมาได้อีกด้วย ล่าสุดวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 เบลล่า ราณีก็ได้คว้ารางวัลเกียรติยศ สาขาละครนักแสดงทรงคุณค่าตลอดกาล จากเวทีประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับ และแฟนละครอย่างมากมาย ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนๆ ประทับใจในตัวเธอมากยิ่งขึ้นไปอีก และต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมกับรางวัลแล้ว